สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila เนาะกับเกม New MiniBattle นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับระบบสัตว์เลี้ยงให้กับเพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่เนาะอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าคนที่แบบเล่นอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้สนใจสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ โอเคเราก็กดเข้ามาที่ เสริมพลังนะครับอันนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่แรกๆให้เลยเนาะไปทีละระบบนะครับ คลิปนี้คลิปเดียวเลยนะ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับดาวที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราจะต้องใช้ลูกแก้วนะครับ ผมไม่รู้นะว่ามันเรียกลูกแก้วหรือเปล่าลืมไปแล้วนะครับ เออก็ลูกแก้วนั่นแหละนะครับลูกแก้วแบบเป็นรูปอ่าเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้ดูนะฮะไปที่ สัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกันนะครับ เอาตรงไหนวะเนี่ย นี่นะครับผมกดคำว่าสลายนะครับกดคำว่าสลายตรงนี้นะมันก็จะได้ลูกแก้วตรงนี้มาเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเรากดปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็ลูกแก้วก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปอวยพรได้นะครับตามระดับที่มันบอกนะครับที่มันจะใช้นะ ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นหลอดสีม่วงนะครับบอกอยู่ว่ามันต้องการเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันขึ้นเต็มเนี่ยมันก็จะมาเตือนเลยนะครับว่าให้เราอวยพรนะครับสัตว์การที่จะอวยพรเนี่ยก็ขอให้เป็นสัตว์ A กับสัตว์ S เท่านั้นนะครับผมนะซึ่งมันจะดีต่อ อ่าตัวละครของเราแล้วมันก็จะเพิ่มพลังให้เรานั่นแหละนะครับ ต่อมานะครับก็กด ความสามารถในการเรียน skill ก็จะใช้สมุดนะครับในการอัพเวล skill เนาะอันนี้ก็ปกตินะครับจะเป็น skill ของสัตว์เลี้ยงที่มันจะไปช่วยเราตีตอนเราไปสู้รบอ่ะนะครับเราก็อัพให้มันก็แค่นั้นเองนะครับ อันที่สองอันนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นแบบว่ารีค่าพลังสัตว์เลี้ยงอ่ะนะครับผมนะ ในการที่จะอัพชั่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีให้เต็มก็ได้หรือแบบบางทีมันก็ต้องให้เต็มหลอดนี้นะครับเต็มนะแต่ถ้าใคร คืออัพชั่นก็คือตรงนี้แล้วนะอันนี้พูดถึงอัพชั่นแล้วนะครับเออเดี๋ยวจะงง ก็เอาเอาเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นแบบว่าอ่ะรีค่าพลังก่อนแล้วกันถ้ารีค่าพลังได้แค่ไหนสูงได้แค่ไหนก็ต้องตามนั้นแหละนะครับอันนี้จะเป็นน้ำยารีค่าพลังของสัตว์ S นะถ้าเป็นของสัตว์ เวลน้อยเนี่ยนะครับเอ้ยไม่ใช่สัตว์เวลน้อยสัตว์ A อ่ะก็จะเป็นน้ำยารีสีม่วงนะครับมันแตกต่างกันนะแล้วส่วนอันที่อันแรกนะครับก็จะเป็นการเพิ่มเวลให้สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับก็เป็นอาหารเนี้ยนะครับ เอาไว้เพิ่มเลเวลให้มันนะครับ อวยพรนะครับอวยพรแล้วได้อะไรนะครับผมนะอวยพรเดี๋ยวก่อนนะ ตรงไหนแล้วว่าอวยพร อ่ะนี่นะครับอวยพรก็จะกลายมันจะไม่ใช่จะกลายนะครับ อวยพรจะทำให้เราปลดล็อกเลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อที่เราจะได้อัพ เนี่ยครับอัพเลเวลให้มันต่อนะครับอัพให้มันจนถึงร้อยอ่ะนะครับผมนะสัตว์นะครับสัตว์เลี้ยงนะ ต่อมาเนาะสามอันนี้เสร็จแล้วนะครับนะสามอันนี้เสร็จแล้วนะ ต่อมาก็เรื่องของสืบทอดนะครับ กดเข้ามาคำว่าสืบทอด อ่ะตอนนี้เราใช้สัตว์เลี้ยงตัว S อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้สัตว์เลี้ยงตัว S อันอื่นมา หรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เราชอบ แล้วมันดีต่อตัวละครนะครับ หรือว่าแบบ เออ ก็คือมันดีนั่นแหละนะครับ สัตว์เลี้ยงที่มันดีกว่านะครับ ก็กดบวกนะครับ แล้วก็หาสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการเพื่อที่จะใส่นะครับ อ่ะเดี๋ยวสมมุติว่าผมจะเลือกตัวนี้ อ่ะเนี่ยนะครับ สมมติว่าตัวด้านขวาเนี่ยของเรานะครับ ซึ่งมันเป็นตัว S ที่เรากำลังได้มาใหม่ใช่ไหม แล้วมันไม่มีพลัง ไม่ได้อวยพร ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันก็จะย้ายค่าพลังจากตั้งแต่ตัวแรกเนี่ยนะครับ มาตัวที่เราต้องการนะครับ เออแค่นั้นเองนะครับผมนะ โดยใช้ค่าใช้จ่ายนะครับ ด้านล่างนะ เห็นไหมครับ สองพัน นะครับ ลูกแก้วใช้ สองพัน นะครับ เรียกเป็นลูกแก้วแล้วกันนะ ง่ายๆนะครับ โอเคเนาะ รู้ระบบแรกๆแล้วนะครับนะ นี่คือขั้นแรกนะครับ ก็คืออาหารรีค่าพลังสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สมุดอัพ อ่า skill สัตว์เลี้ยงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น อัพชั่นนะครับผม อัพชั่น อันนี้นะครับผมก็คือว่า มันจะปลดตามเลเวล ผมไม่รู้นะว่าอันด้านล่างเนี่ยมันจะมีอยู่นะ เดี๋ยวไปดูในตัวเล็กให้แล้วกันนะครับ ว่ามันจะปลดล็อกหรือเปล่า ก็ตรงนี้เราจะต้องใช้สัตว์เลี้ยงตัว S เท่านั้นนะครับ ในการอัพชั่นนะครับ แล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงตัว S เท่านั้นนะครับเนี่ยครับ ที่จะต้องใส่ครบสี่ช่องนะ ใส่อันอื่นไม่ได้นะครับ และส่วนตรงนี้ที่มันต้องการก็ใช้น้ำยานะครับ รีสัตว์เลี้ยงของสัตว์ A นะครับ แล้วก็ใช้น้ำยารีสัตว์เลี้ยงของ S นะครับ แล้วก็สมุด skill ของ สมุด อัพ skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็สมุดอัพเลเวลของสัตว์เลี้ยงนะครับ ความสามารถพิเศษตรงนี้นะครับ ที่ผมเอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะ มันก็จะบอกว่าถ้าเราอัพถึงขั้นไหนเนี่ยมันก็จะบอกตรงนี้นะครับ น่าจะสูงสุดสีส้มนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าในตัวนี้มีแค่นี้นะ ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้เพิ่มเติมนะครับ แล้วมันจะเพิ่มอะไรนะครับ มันก็จะเพิ่มพลังให้กับตัวละครของเรานั่นแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่สัตว์เลี้ยงตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราเอามาอัพชั่นอีก มันก็จะเพิ่มค่าพลังขึ้นอีกตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะเพิ่มค่าพลังให้กับตัวละครเรา ถ้าเราได้ใช้มันออกรบกับเราอะเนาะ โอเคเนาะ ตามนี้นะครับ เอาคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกัน มันก็ไม่มีอะไรนะครับ สำหรับตรงนี้เราก็หา หามานะครับ พวกนี้เพื่อที่จะมาอัพนะครับ แล้วมันจะมีอีกนะ ก็คือแบบก่อนที่จะมาอัพแบบนี้ได้เนี่ย จะต้องมีไอ้ตรงเนี้ยนะครับ เขาบอกว่ามันเหมือนจะมีอยู่นะ แบบก็คือ เนี่ยพลังตรงเนี้ยจะต้องเต็มนะครับ อันนี้ผม อันนี้น่าจะเป็นแบบสัตว์ S level สูงหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ แล้วผมก็เห็นบางคนเหมือนกันนะแบบ เออ ตรงหลอดข้างล่างตรงชั้นตรงเนี้ยนะครับ ไม่เต็ม แล้วก็ข้างบนไม่เต็ม ก็สามารถอัพได้นะ เดี๋ยวไปดูในตัวเล็กแล้วกันนะครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวมาดู อ่า เอาเดี๋ยวออกก่อนนะฮะ อ่ะตรงนี้นะครับผมก็จะมีคำว่า สัตว์รองนะครับก็คือว่าสัตว์รองของเราเนี่ยถ้าเราเลือกใส่อันเนี่ยสมมุติว่าเราใส่ตัว C อ่ะปุ๊บเห็นไหมมันจะพลังลดนะครับถ้าเราใส่สัตว์เลี้ยงตัว S นะครับเอาใหม่นะ อันนี้แล้วเมื่อกี้ใส่ตัว C ไปตัว S อ่ะนี่นะครับสัตว์เลี้ยงสำรองถ้าเราได้อัพไปแล้วนะครับสัตว์เลี้ยงสำรองที่เราได้มาเราก็เอามาใส่นะครับมันก็จะเพิ่มพลังให้เราเห็นไหมครับมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนระบบตรงนี้เนาะก็คือหาสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นตัว S นั่นแหละเอามาเป็นสำรองให้ได้นะครับ แค่นี้เนาะระบบตรงนี้นะครับ ต่อมาก็วาไรตี้นะครับสมบัติวาไรตี้อันนี้ก็จะเป็นแบบต้องยศพันเอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเลเวลน้อยหรือเลเวลสูงนะฮะก็ เลเวลไหนก็ได้นะครับแต่ว่ายศคุณต้องพันเอกนะครับถึงจะมาใส่สัตว์เลี้ยงพวกนี้นะครับลงไปนะครับเพื่อที่จะให้มันไปหา ไปทำอะไรของมันก็ไม่รู้แหละนะครับมันก็จะได้รับรางวัลตรงนี้มานะครับอันนี้ผมเข้าใจแค่นี้จริงๆนะและส่วนของข้างล่างตรงนี้ที่มันบอกว่าเพิ่มจำนวนอันนี้น่าจะเป็นแบบ คือถ้าเราเล่นด่านสุดแล้วหรือแบบ ด่านไม่พอลงอะไรหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ใช้ตรงนี้เพิ่มจำนวนนะ อันนี้มันต้องการค่าพลังด้วยนะครับต้องดูด้วยนะว่าพลังสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันถึงหรือเปล่าถ้าถึงเนี่ยคุณก็จะลงด่านที่ที่มันบอกอยู่ได้นะครับก็ต้องผ่านมาเป็นด่านแต่ละด่านละด่านของมันนะครับเหมือนเราไปลงด่านคนเดียวของเรานะครับ ไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีด่านให้มันลงเหมือนกันนะครับก็นั่นแหละนะครับต้องลงอ่ะนะ เนี่ยครับอันนี้พลังมันต้องการอยู่แสนแปดนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงที่เราจะเอาลงเนี่ยมันไม่พอเห็นไหมครับมันก็จะบอกนะว่าไม่พอดูนะฮะ เรามีแค่ห้าพันหนึ่งนะครับ มันก็ลงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาสัตว์เลี้ยงที่มาลงอันนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมันมากนะครับเพราะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพลังของเราสักเท่าไหร่มันก็จะเกี่ยวกับของรางวัลนะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับอืม มีอะไรอีกไหมเนาะนะฮะ การกดสลายก็ได้ลูกแก้วนะครับอืมอันนี้ก็พูดไปแล้วนี่หว่าเออโอเค เนี่ยตัวรองนะครับกดถ้ากดคำว่าเสริมพลังนะครับก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ อัพ skill สัตว์เลี้ยงนะครับเอยอัพเลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับอัพเลเวล skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็รีค่าพลังอาหาร มีอะไรอีกวะเออผมเคยเห็นแบบมันมีให้อัพ skill ด้วยนะเดี๋ยวลองติ๊กที่ skill ดูแล้วกัน อยู่ตรงไหนเนาะ อ่ะตรงนี้นะครับเห็นไหมก็คือกดคำ skill ของ อ่าสัตว์เลี้ยงที่เราเอาไว้ใช้กับตัวละครเราในการต่อสู้นะครับมันจะเป็น skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยโชว์ขึ้นมาให้เราใช้นะครับมันก็จะมี skill นี้ด้วยนะ skill แรกนะครับอันอื่นผมจำไม่ได้แล้วว่าจะมีอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเวลสูงขึ้นมาเนี่ยจะใช้ จะใช้ skill สัตว์เลี้ยงได้เยอะอยู่นะประมาณ สองสาม skill ได้นะครับ ก็ถ้าเราใช้อันไหนบ่อยที่สุดก็เอาสมุดอันนั้นอัพเอาก็ได้นะครับ สมุดที่มันต้องการเห็นไหมครับ อัพ skill เพื่อที่จะเอาไว้ใช้นะครับเนี่ย มันต้องการอะไรก็อัพให้มันนะครับ มันก็จะเป็น skill ที่แบบ เวลาเราเอาไปใช้ต่อสู้มันก็จะมี skill สัตว์อยู่ด้วยนะครับ สังเกตเวลาคนที่สังเกตเวลาคุณอะนะครับ เวลาคุณมีสัตว์เลี้ยงอะแล้วคุณไปต่อสู้มันจะมี skill สัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปเนาะแล้วแต่สัตว์เลี้ยงของคุณที่คุณใส่นะครับ ว่ามันเพิ่มอะไรนะฮะ ตรงนี้ผมก็อัพแค่ skill ที่ผมใช้แค่นั้นเองนะฮะ ส่วน skill อื่นผมก็ปล่อยปล่อยไปตามนั้นนะครับ แล้วก็เก็บมาสะสมไว้อัพชั่นนะฮะ ให้มันเพิ่มค่าพลังให้เรา นะครับ ตอนนี้อันนี้มันก็ถึงขั้นสีม่วงแล้วนะ มันจะเริ่มตั้งแต่สีเขียวมานะฮะ ไม่รู้ว่าเริ่มแต่สีไหนนะ สีเขียว สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีส้มหรือเปล่านะฮะ แต่อันนี้ยังไม่เต็มเนาะ ก็ต้องหากันต่อไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในตัวเล็กเลยแล้วกันนะครับ มันน่าจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ ปลดล็อกที่ว่าใส่ใส่ไอเนี่ย โอ้ ผมว่าคุณต้องดูให้จบแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวเล็กอ่ะ มันก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละนะครับ คลิปผมต่างๆก็อยู่ใน playlist เลยนะครับ กดที่ช่องแล้วเข้าไปที่ playlist ก็จะเจอระบบต่างๆ แล้วก็ด่านต่างๆที่ผมได้ลงสอนไว้เนาะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ดูนะครับ โอเค เราเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้ อันนี้ก็อวยพรไปแล้วนะครับ เป็นสัตว์ S หกสิบห้า นะครับ เลเวล หกสิบห้า skill เนาะ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเนี่ย เห็นป่ะ น้ำยารีสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเรากดรีเนี่ย พลังตรงนี้ก็จะมีการรีขึ้นขึ้นลงลงนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาให้เต็มอ่ะตรงเนี้ยนะครับ เต็มให้ได้ แล้วก็ข้างบนเนี่ยค่าให้ดีที่สุดนะครับ คุณภาพ ก็ต้องเสี่ยงกันไปนะครับ เสี่ยงโชค เสี่ยงโชค อ่าเห็นไหมครับ อัพชั่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะ ผมก็ ผมคิดว่าน่าจะเปิด เปิดตามเลเวลอ่ะนะ เลเวลสัตว์เลี้ยงเราถึงขั้นไหน มันก็จะเปิดช่องให้เราใส่นะฮะ แล้วส่วนตรงนี้เลเวลไม่ถึงก็สามารถอัพขั้นได้นะครับ อัพชั่นได้นั่นเองนะฮะ ก็ลองทำกันดูนะครับ มันจะได้เพิ่มพลังให้เนาะ เนี่ยนะครับ มีปลดล็อกเลเวลมันก็ไม่บอกเว้ย อ่ะเดี๋ยวเราออกก่อนนะฮะ มันจะมีเนี่ยสัตว์เลี้ยงรองนะครับ มันก็จะเปิดตามเลเวลนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดไปเนาะ ก็คือ ตัวไอตัวใหญ่มันเปิดหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันเปิดให้ใส่สัตว์เลี้ยงหมดแล้ว อันนี้ก็เปิดแบบเลเวลห้าสิบก็จะเปิดอีกช่องนึงเนาะหกสิบ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่ได้ครบห้าตัวนะครับ แล้วก็ใส่ไปเถอะนะครับ มันก็จะเพิ่ม เอ จี ไอ เพิ่มเนี่ยพวกนี้ครับ ซี อาร์ ที คริอะไร damage นะครับ เพิ่มให้เรานะครับ มัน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 ก็เพิ่มพลังนั่นแหละนะครับ เพิ่มพลังเพิ่มพลังเราใส่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วเรามาใส่สัตว์เลี้ยงตัวรองเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าตัวรองเนี่ยมันจะไม่โชว์นะฮะมันก็จะขึ้นมาแฝงแค่แบบเหมือนแบบเออสัตว์เลี้ยงเรามีลูกน้องอะไรประมาณนี้นะครับ ไปช่วย แต่ว่าเวลาออกสู้รบก็จะเห็นแค่ตัวเดียวนะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ เวลาเราสลายก็นะฮะอันนี้ตัว C เนาะ สลายสักตัวก่อนนะครับ มันก็ได้ลูกแก้วมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเต็มเราก็ไปที่อวยพรนะครับ เพื่อที่จะอัพเลเวลมันเนาะ อัพเลเวลสัตว์เลี้ยงให้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะ <laughs> แล้วก็เวลสัตว์เลี้ยงจะขึ้นแล้วก็ใส่อาหารนั่นแหละนะครับ นี่นะครับ โอเคเนาะ เข้าใจง่ายๆแล้วเนาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู อ่าวาไรตี้ของเลเวลไอตัวละครนี้กันนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะผ่านไปแต่ละด่านละด่านนะครับ กว่าที่เราจะไปด่านที่มันสูงๆได้เนี่ยนะครับ มันก็ต้อง ผ่านพวกนี้ก่อนนะครับ ผ่านตอนเล็กๆไปก่อนก็เนี่ยครับ มันต้องการพลังอยู่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสี่หมื่นนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ สัตว์เลี้ยงอันไหนที่เรามีเราก็ใส่เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะ แล้วออกรบได้หรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ถึงนะครับ เหมือนกับแบบว่าสัตว์เลี้ยงที่เราจะต้องใส่นี่คือแบบ แหมต้องเอาไปอัพอะ ต้องเอาไปอัพอะนะครับ เพื่อที่จะให้พลังสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มันเท่าที่เขา จะเอานะครับ แล้วเราก็กดสั่งออกรบไปนะครับ เหมือนแบบรอเวลา เหมือนเรารอเวลาแบบ เหมือนเราเอาชิ้นส่วนไปใส่ในตัวละครเลย แล้วก็รอเวลานะ พอเสร็จปุ๊บก็จะได้รับอะไรประมาณนี้นะ โอเคนะครับผมนะ ตรงนี้ก็เข้าใจกันไว้แค่นี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่จะงงนะครับผมนะ สัตว์เลี้ยงนะครับ ง่ายๆนะครับผมนะ การหาสัตว์เลี้ยงก็สุ่มไข่เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าคุณรวยคุณก็จัดไปเลยนะครับ เพชร เฮ้ย อันนี้มีฟรีป่ะ จัดดิ เฮ้ย ได้สัตว์ A เฉยเลยฮะคุณผู้ชม สุดยอด ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งอันที่มือใหม่ที่เขาไม่เติมหรือว่าที่เล่นใหม่อะนะครับ กษัตริย์ผีนี่ถือว่าดีนะครับ มันเพิ่มเยอะมากเลยนะพลัง เออ นะฮะ เลเวลน้อยๆเนี่ย ถ้าเปิดได้ S มานี่สัตว์ผีไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะ ไอ้พวกลูกแก้ว เอ้ย ไอ้พวกไข่ข้างซ้ายเนี่ยนะครับ ส่วน ส่วนใหญ่จะสุ่มได้ลูกแก้วนะครับเนี่ย ลูกแก้วข้างบนเห็นไหมครับ มี สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะฮะ ลูกแก้วข้าง เอ้ย ไข่ข้างซ้ายเนี่ย ส่วนใหญ่จะสุ่มได้ลูกแก้วกับสตังค์นะ ข้างขวานี่ ส่วนใหญ่จะได้อาหารกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ลูกแก้วบ้างอะไรบ้างนั่นแหละนะครับ มันก็ปะปนกันไปแต่อันขวาเนี่ยนะครับ คือการสุ่มที่ได้สัตว์ S นะครับ มันก็จะมีแจกฟรีอยู่นะนะครับ แล้วก็มีให้สุ่มทุกวันทุกวันหรือเปล่านะฮะ ตั้งแต่ผมหันเห็น แต่ผมเห็นสุ่มทุกวันก็คือไข่ข้างซ้ายนะฮะ เออว่ะ เริ่มลวนแล้วครับตอนนี้ เริ่มพูดอะไรลวนๆ ก็ไม่ลวนมาก อืม โอเคนะครับ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะสำหรับระบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องงงนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่เนาะ ยิ่งคุณเลเวลเล็กคุณรีบดูเลยนะฮะ มันก็ง่ายๆหน่อย ถ้าคุณมาดูผมตอนผมเล่นตัวใหญ่เนี่ย มันก็ยังงงอยู่นะฮะ ไอ อ่าคนที่เล่นมือใหม่อะเนาะ เออ โอเคนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เนาะถ้าใส่ก็จะโชว์นี้ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ยุทธภัณฑ์ แค่สัตว์เลี้ยง สาม เอส มียุทธภัณฑ์อันนี้ผมไม่เข้าใจนะฮะผมยังไม่เข้าใจนะ คนที่เข้าใจก็บอกด้วยแล้วกันหรือว่าถ้าผมเข้าใจมากกว่านี้นะครับแล้วก็ผมจะมาบอกอีกทีแล้วกันเนาะก็คือว่า ถ้ามีอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับก็จะมาบอกแล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวไปดูในตัวใหญ่เออตัวใหญ่ก็ไม่มีนะครับมันจะเหมือนจะแบบเราต้องมีสัตว์ เอส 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 หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์เลี้ยงก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวติ๊กดูก่อนมันบอกว่า หลังจากสัตว์เลี้ยงกระตุ้นระดับ เอส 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 จะปลดล็อกยุทธภัณฑ์สัตว์เลี้ยงนะครับ โดยการใช้จ่าย ส่วนยอดของสัตว์เลี้ยงสามารถอัปเกรดยุทธภัณฑ์สัตว์เลี้ยงและมีโอกาสที่จะอัพเวลยุทธภัณฑ์สัตว์เลี้ยง ยุทธภัณฑ์สัตว์เลี้ยงสามารถอัปเกรดได้ถึงเลเวลสิบ สาม ยุทธภัณฑ์สัตว์เลี้ยงทั้งหมด ได้รับการอัปเกรดเป็นเลเวลสิบสามารถส่งเสริมคุณภาพยุทธภัณฑ์ ได้ที่สูงสุดสามารถอัปเกรดเป็นชั้นสีแดงได้ สี่ สัตว์เลี้ยงต้องการถึงชั้นระดับสูง จึงอัปเกรดยุทธภัณฑ์สัตว์เลี้ยงจากชั้นสีม่วงถึงชั้นสีส้มได้ สัตว์เลี้ยงต้องการ ถึงระดับชั้นสูงที่สุด จึงอัปเกรดยุทธภัณฑ์สัตว์เลี้ยงจากชั้นสีส้มถึงชั้นสีแดงได้ อ๋อก็คือมีการอัพจนถึงสีแดงได้ด้วยนะตรงนี้ อัปเกรดยุทธภัณฑ์สัตว์เลี้ยง ต้องการใช้จ่ายส่วนยอดของสัตว์เลี้ยง ผมไม่เข้าใจครับจบ <laughs> นี่ขนาดอ่านแล้วนะฮะคุณผู้ชม ก็เหมือนกับว่าเราต้องได้สัตว์ เอส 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 มาหรือเปล่าแล้วก็เอามาอัพอะไรมาแล้วก็ต้องใช้แบบ ลูกแก้วนะครับลูกแก้วในการอัพอีกนะครับก็เดี๋ยวถ้ามันมีหรือว่ามันอัปเดตมาหรือว่ามันเปิดระบบมาก็โอเคเนาะอันนี้ผมยังไม่เข้าใจนะหรือว่ามันยังไม่เปิดระบบมานะฮะผมก็ยังไม่เห็นของใครนะ ยังไม่เคยเห็นนะครับ โอเคเนาะก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ ผมก็จะออกมาสอนมือใหม่บ้างเล่นบ้างกิจกรรมบ้างอะไรบ้างนะครับ คลิปเก่าๆผมก็อยู่ใน playlist เนาะก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นบันไดฟ้ากันด้วยเนาะมันจะมานะครับถ้ามาก็เล่นกันนะครับผมนะ ได้เพชรได้ลูกแก้วนะครับ เอ้ยได้ลูกแก้วอะไรได้เพชรได้ ได้ของรางวัลนั่นแหละก็เป็นเพชรนั่นแหละนะครับเออแล้วก็ได้ยศนะครับ ไม่ใช่ได้ยศได้แบบ คือลงถึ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 งยศไหนอะนะครับเนี่ยแบบเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะบอก อ่าอยู่แรงไหนนะครับไม่ใช่ยศอยู่แรงไหนก็จะได้ของรางวัลตามนั้นนะครับก็ติ๊กดูได้เนาะ โอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ